Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
สวัสดีครับ ผม watford นะฮะจาก Channel watford Raptor นะ วันนี้นะครับอยู่กับ Ford Ranger เป็นตัวเตี้ยนะครับ เป็น Next Gen ตัวเตี้ยเป็น Open Cab นะครับ ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ นี่ฮะคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ เครื่องรหัส Puma นะครับ เครื่องตัวใหม่ นะครับ ตัวนี้นะครับให้เกียร์ ห้า speed นะฮะ นี่ฮะ เป็นเกียร์ ห้า speed เออ แปลกดีนะ แล้วก็แต่ว่าเกียร์ถอยนะมันจะอยู่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งนะ เกียร์หกหายไปนะครับ เป็นรุ่นขับสองนะครับ ตัวเตี้ยนะครับ ให้หน้าจอสิบนิ้วเหมือนกันครับ ตัวนี้มีความเท่ ไม่เหมือนชาวบ้านก็ เป็นสีเทา Raptor นะ เห็นไหม เอออันนี้แปลกดีนะ เป็นตัวเตี้ยนะครับ เกียร์ห้าเกียร์ธรรมดานะฮะ มีตัว ยู เอส บี ชาร์จให้นะครับ แล้วก็ Type C นะฮะ ฝากระโปรงเปิดตำแหน่งเดิมนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ด้านซ้ายนะครับ เป็นตัวส่งออกนะฮะ คาดว่านะ ถ้าจะเป็น เอ็ม ซี ก็น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ฝาน้ำมันนะครับ เปิดตรงนี้สองด้านนะครับ มีให้สองด้าน กระจกออโต้นะครับ อันนี้เปิด มือเปิดประตูนะครับ ออกแบบใหม่นะ อันนี้ผมชอบนะ มันเหมือนตัวนอกดีนะครับ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มัน เวลาลูกค้าไปงัดเนี่ย แล้วดันเนี่ย มันจะไม่มีแรงนะครับ เนี่ย มันอยู่ใกล้ กับจุด กับบานพับนะครับ ถ้ามาอยู่ตรงกลางเนี่ย มันจะ มีแรงดันมากขึ้นนะครับ เนี่ย เป็นลักษณะของ คานงัดนะฮะ รุ่นนี้ก็จะมีสามสีนะครับสีดำขาวบอลนะครับ กระบะเน้นใช้งานนะครับ อ่าไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับ ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับอันนี้ไฟสูงนะครับแล้วก็อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านที่ติดอยู่ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ สำหรับรุ่นนี้ ตัวโคมไฟเนี่ยจะเป็นแบบเต็มนะครับจะไม่เว้าตรงนี้นะครับถ้าเป็น xlt เนี่ย เขาจะเว้าตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของกระจังนะครับ เนี่ยกระจังตัวนี้ก็เลยจะเป็นแบบ สั้นๆนะครับ เพราะว่ามีส่วนหนึ่งเนี่ยไปรวมกับไฟอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้กระจังจะเป็นสี ดำนะครับสีดำพลาสติกเลยดำด้านนะครับ ไม่ได้พ่นสีนะครับส่วนของกันชนเนี่ยจะเป็นสีดำ นะครับสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ครับ ส่วนของกันชนกับแก้มนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่มีนะครับ แต่คาดว่าด้านหลังน่าจะมีสายนะครับมีสายให้เราแบบเสียบเข้ามานะครับ ตัวนี้มีคิ้วล้อนะครับสามนิ้วให้อยู่แล้วนะครับ เป็นคิ้วยางนะครับป้องกันการขีดข่วนสีรถนะเนี่ย เวลา เราไปกระแทกตรงนี้นะครับ ในส่วนของอตัวเตี้ยเนี่ยปีกนกจะแตกต่างกับตัวสูงนะฮะเห็นไหมสังเกต มันจะคล้ายๆตัวเดิมนะครับแต่ว่าลักษณะปีกนกเนี่ยมันจะ เนื่องจากว่า Ford ขยายฐานล้อออกมานะครับปีกนกมันจะยาวขึ้นนะฮะ เนี่ยมันจะยาวกว่าเดิมนะครับ แต่ตัวนี้มันจะไม่กดความลงนะครับ โช้คอัพก็เป็นแบบสั้นนะครับใส่สปริง สปริงเปลี่ยนนะครับเป็นสปริงที่มันห่างขึ้นนะครับ ช่วงล่างก็จะนุ่มนวลขึ้นนะครับไม่แข็งกระด้างเหมือนตัวก่อนนะฮะ โช้คเปลี่ยนเป็นระบบ monotube นะฮะ ตัวนี้ใส่ยางดันลอปมาให้นะครับหน้ายาง น่าจะประมาณสักสองหนึ่งห้านะครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง อ่าตัวนี้ใส่หน้ายางสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหกมาให้นะครับ ก็คือเป็นขอบสิบหกนะครับหน้ายางสองหนึ่งห้านะครับ สองร้อยสิบห้ามิลลิเมตรประมาณนั้นนะครับความสูงก็เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสองหนึ่งห้านะครับ นี่ช่องลมก็จะเป็นเขียนว่าเทอร์โบนะครับ เขียนว่าเทอร์โบ ส่วนของกระจกก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ทำสีนะฮะ เป็นสีพลาสติกนะฮะ ตัวนี้ครับ Ford Next Gen ทุกตัวเนี่ยเขาจะ widebody มาแล้วนะครับเห็นไหม ตัวถังเนี่ยจะค่อนข้างโปร่งนะครับ แล้วก็มีขอบกระบะให้นะครับขอบกระบะตัวนี้ก็สามารถที่จะ ใส่ roll bar โดยที่เราไม่ต้องไปเจาะเพิ่มนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ เอ่อ พวกสำนักแต่งนะครับที่จะต้องออกแบบ นะครับให้มันลงตรงนี้ได้นะครับ ไฟท้ายเป็น หลอดไส้ธรรมดานะครับเนี่ย ฝาท้ายได้เป็นทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะ นี่เขาเห็นเราชอบเอาไป ไปติดกันนะ เนี่ย เราชอบเอา คำว่า Ford มาครอบนะครับ Ford ก็เลย ปั๊มเหล็กมาให้เลยนะครับนี่ เป็นทรง F เมกานะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ขึ้นมานะฮะ เหมือนตัวนอกนะครับแล้วก็ มีมือเปิดตรงนี้นะครับ ไฟเบรกเนี่ยดึงลงมาข้างล่างเพราะว่าเราชอบไปติด roll bar กันนะครับเวลาไปติด roll bar เนี่ย มันก็จะบังนะครับสูญเสียไฟเบรกดวงที่สามนะครับ Ford ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะ เนี่ยมีคอกระบะให้แข็งแรงนะครับสามารถที่จะเอาไม้พาดอะไรได้นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะ ฝาท้ายนะครับฝาท้ายก็ยังเป็นสลิงอยู่นะครับยังไม่มี โช้คอัพมาให้นะครับ ตัวนี้สังเกตดีๆ Ford จะใส่รายละเอียดมาก็จะเป็นตัว ไม้บรรทัดนะเป็นสเกลนะฮะ เวลาเราทำงานไม้หรือว่าอยากตัดอะไรเนี่ยเราก็เอาปากกานะครับ เสียบเข้าไปนี้แล้วก็จับ หนีบนะฮะ สามารถที่ตัด ตัดอะไรบนรถได้นะครับ ตัวกระบะนะครับลึก นะครับลึก ลึกกว่าเดิมอีกนะครับเนื่องจากว่ามีขอบ นี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็เนื่องจากเราขยายฐานล้อออกนะครับ ตัว โป่งล้อเนี่ยมันจะ ออกข้างๆนะมันจะเล็กนะครับ ทำให้ช่องว่างระหว่างตรงนี้มันสามารถที่จะ ใส่พาเลทได้นะครับใส่พาเลท ยัดเข้าไปได้เลยนะเวลาเรา ขับโฟล์คลิฟต์มาเนี่ยเราก็ ยกวางเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ Ford เขาก็ออกแบบมาสำหรับ การทำงานนะฮะ เนี่ยตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับรุ่นนี้แล้วก็ไม่มีกันชนท้ายนะครับ แล้วก็ไม่มีที่เหยียบขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น พลาสติกนะครับ ถ้าเป็น xlt มันจะเป็นช่องให้เราเหยียบขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตอนเดียวจะเป็นตัวถังที่เป็นเหล็กเลยนะครับ นี่ครับ รถรุ่นนี้ออกแบบ ให้เป็นลักษณะเป็นกล่องนะครับแล้วก็ จะมีเส้นตรงนะครับเส้นนำสายตานะครับสังเกตว่ามันจะ มีความเป็นเมกันนะฮะ ตัวนี้เป็น ตัวเตี้ยนะครับก็แหนบจะอยู่ใต้เพลานะครับเนี่ยสังเกตแหนบจะอยู่ใต้เพลานะครับมี มีแหนบสามแผ่นนะครับรุ่นนี้จะใส่สามแผ่นถ้ารุ่นก่อนจะใส่สี่แผ่นนะครับ สามแผ่นก็จะบรรทุกได้ประมาณสักหนึ่งตันนะครับถ้าเราอยากได้ สองตันแล้วก็เสียบเข้าไปแผ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ นี่ครับโช้คอัพอยู่ด้านนอกนะครับโช้คอัพจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ เป็น monotube นะครับให้ monotube ตั้งแต่ตัวเริ่มเลยนะครับ นี่โป่ง widebody อยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เกียร์ ห้า สปีดนะครับ ห้า สปีด คาดว่าน่าจะมาจากตัว Duratorq ตัวปี สองพันเก้า นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ปกติมันมันจะเป็นหกไง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเบรกคลัตช์นะครับ ดูแลตามระยะแล้วก็ ตัวนี้เป็นน้ำยา coolant นะครับ ตัวนี้ก็ดูแลตามระยะ เติม เฉพาะน้ำยานะไม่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 ต้องเอาน้ำเปล่าใส่นะครับ อันนี้เราใส่น้ำเปล่านะครับ เป็นน้ำยาฉีดกระจกนะฮะ นี่เป็นหม้อหม้อกรองนะครับ กรองอากาศนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์ Puma สองจุดศูนย์ นะครับ ขนาดเท่ากระดาษ เอ สี่ นะ เครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียม หล่อนะครับ ลดแรงเสียดทานนะครับ ตัวนี้จะเป็นก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนเหมือนเดิมนะครับนี่เพราะว่า เราวางตัวไดชาร์จไว้สูงใช่ไหมครับ แบตเตอรี่เป็นแห้งนะครับ แบบแห้งรับประกันหนึ่งปีนะครับ สองหมื่น โล ตัวนี้นะครับ ช่องว่างจะมีช่องว่างเยอะนะฮะ ปกติจะมีพัดลมอยู่ตรงนี้พัดลมหน้าเครื่องนะครับ Ford ย้ายมาฝั่งนี้ครับ โดยใช้ไฟฟ้าแทนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มิติมันก็จะยกขึ้นจากเดิมนะครับ สังเกตว่าตัว ฐานนะครับเนี่ยตัวโครงรถมัน ตัวแก้มเนี่ยมันจะยกขึ้นจากเดิมนะ เดี๋ยวพาชมด้านในอีกนิดนึงนะครับ ตัวกุญแจก็จะเป็น แบบดอกนะครับ แต่ว่าจะมีพลาสติกหุ้มให้นะครับ มันจะมีสองดอกนะ จะมีดอกจะเป็นรีโมทนะฮะ อันนี้ผมชอบมากนะครับ เป็นลักษณะเหมือน Raptor เลยนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะฮะ พวงมาลัยก็เป็นทรง เหมือนทุกรุ่น แต่ว่าแตกต่างที่วัสดุนะครับ ตัวนี้จะเป็นไวนิลนะครับ หน้าจอสิบนิ้วนะฮะนี่ฮะ เกียร์ห้าสปีดนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับสี่ทิศทาง ตัวนี้ ผมชอบมาก มันจะดึงออกมาได้นะครับ อันนี้รอมานานแล้วที่ว่าดึงออกมาเนี่ย เพราะว่าบางทีเราขับเราไม่อยากนั่งไง เราอาจจะเอนหน่อย ตัวนี้ให้ไฟหน้าเป็นอัตโนมัติมาให้เลยนะครับเนี่ย เป็นสวิตช์แบบหมุนไปได้เรื่อยๆนะครับ เข้าท่า อ่า นี่เป็นออโต้นะครับ มันจะมี มันจะมีอันนี้เซ็นเซอร์ปิดของมันเองนะครับ อันนี้เป็นตัว ปรับลดแสงภายในห้องโดยสารนะครับ อันนี้เป็นช่องน่าจะเป็นตัวปุ่ม ไฟตัดหมอกที่เราจะใส่เพิ่มนะครับ นี่ฮะกุลานะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับนี่ฮะ ปรับไฟฟ้านะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับ Ranger นะครับตัวเตี้ยนะครับ รุ่นตัวเตี้ยตัว Open Cab นะฮะ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อยากออกรถก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ